ดูครับ มัจฉากาชาด
ตู้เย็นน้อยเย็นเอ็มอยู่ข้าง
อ๋อ ขาตัก ได้กี่ใบครับ
สี่ใบค่ะ
สี่ใบจะเอาอะไรครับ
ตู้เย็นก็ออกไปแล้วค่ะ เราเพิ่มโซเดียมด้วยมาม่าหน่อยไหมคะ
โอเค มาม่านะ โอเคมาม่า อันนี้เขามาม่าแล้ว อันนี้น่าจะเป็น
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องหรือไม่ก็ อะไรอ่ะ น้ำมันพืช <laughs> เขาเหรอ
ฮัลโหล
ของพี่ใบหนึ่งของพี่ใบหนึ่ง
กำลังตักไข่อยู่ แป๊บนึงนะ
ตักคายู
มันเน็ตไม่ดีเท่าไหร่อ่ะมันคนเยอะเดี๋ยวเขาตักไข่เสร็จแล้วเขาโทรหานะ ฮัลโหล
เอาตากไปครับ พี่ไม้อันนี้เสร็จแล้วครับ พอดี เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับได้แล้วครับ เดี๋ยวรอเพื่อนจะใส่กับเพื่อนนี่แหละ ได้ยัง
สี่อัน
ได้กี่อัน
สี่แล้วค่ะ
สี่แล้ว ตู้เย็นทีวี
ตู้เย็นไปแล้วค่ะ
มอเตอร์ไซค์ <laughs> จักรยานเหลืออยู่
โอเค
โอเค ไปครับ เราจะได้อะไรไปกันต่อครับ
เขาไม่ได้ฉีกอันนี้เอฟเลย
เออ เดี๋ยวเขาก็ฉีก ไปครับ ตามเข้าไปครับเขาจะไปเอาตู้เย็นครับ ไปเอาตู้เย็นครับ นี่ครับ เราก็จะไปเอาตู้เย็นกันครับ อ่ะ ตรงโน้นดีกว่าไหม โอ้ขอโทษครับ มาม่าปลากระป๋อง อะไรครับ
ข้าวเกรียบค่ะ
ข้าวเกรียบมโนรา โอ้ เชิญครับ <laughs> ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ ข้าวเกรียบมโนรา โซเดียมได้แล้วนะ อ้าวไปแก้บน เอาเกียร์มาโนลา เอาล้ำใส่พอดีเลย ไม่ได้ขึ้นเวทีเลยโซเดียมถามหาโซเดียมได้โซเดียม วัยรุ่น
ไหนคุณเดี๋ยวนะ
กาชาด
เอาคุณมาได้ยัง
รอดูพวกนี้
แล้วมาถ่ายรูปกันว่าใครได้อะไร
วัยรุ่นกาชาดครับ
โอ้ยเขาได้พานปรับผ้านุ่มด้วย
เอาดีตัวนั้นดีกว่าคนอื่นเลย
นี่น้ำยาปรับผ้านุ่มเหมือนกันไฮเตอร์
คอควายได้คอควาย
ดี ได้คอควาย
มาโนรา
<laughs> ตกใจหมดเลย
มาเรามาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวรอสองคนนั้นก่อน
วัยรุ่นกาชาด วัยรุ่นกาชาด
เบิร์ดเงินอีกแล้ว เบิ้งกระเป๋าเรานี่เงินเบิร์ดอีหลีอีหลอ
เอาเราก็ไม่มีทริปไหนแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าว่า มีเป็นเพื่อนค่ะ